เอาสวัสดิ์ปานนะคะ ใช่ค่ะ หิวมากตอนนี้ทุกคน วันนี้กินผัดซีอิ๊วนะคะ อืม หอมมาก แล้วก็ทำใส่พริกกับน้ำตาลเพิ่มนะคะ อันนี้ห้าสิบห้าบาทนะ แล้วก็มีเยอะมาก ทำจะอิ่มแน่นอน ร้อนมาก แต่ว่าอร่อยเหมือนแบบ chargrill ทำชอบเส้นอันนี้มาก <coughs> เส้นใหญ่มาก ไก่ chargrill มาก เหมือนแบบมี smoky flavor นิดนึง so yummy มีไข่ มีไก่ มี noodles perfect แล้วก็ต้องใส่พริก นิดนึง Apparently the name of this dish, Pad See Ew, translates to stir-fried with soy sauce.